ครับตอนนี้ก็ได้ตั๋วแล้วนะครับ ได้หมายเลขที่ 32D นะครับนะครับนี่ชื่อผมอยู่นี่ครับ พี่สี่ <laughs> ชื่อภาษาจีนนะครับ นะครับ แล้วก็เครื่องจะออกก็ 7:10 ครับอีก10 นาทีก็จะออกแล้ว นี่ครับลำนี้ครับ ที่จะไปนะครับ ลำนี้นะครับ กำลังรอเครื่องออกนะครับอีก10 นาทีนะครับ เดี๋ยวก็เจอกัน ที่เกาะฝั่งนู้นอีกด้านนึงนะครับเดี๋ยวหลังขึ้นเครื่องไปนะครับเอาประมาณอีก30 นาทีนะครับ ตอนนี้ภาพบรรยากาศ รอเครื่องนะครับ กลุ่มทัวร์ของผมทั้งหมดนี่มาทั้ง4กลุ่มนะครับ A B C D นะครับผมอยู่กลุ่ม D นะครับ นะครับ คนไทยคนเดียวครับของผมนะครับ นั้นก็เป็นต่างชาติหมดเลยนะครับเป็นไต้หวัน ฟิลิปปินส์ แล้วก็เวียดนามนะครับ ดูสาวๆกันก่อนนะครับ <laughs> เอ๊ะสาวเจ สาวเจ 来เซี่ยว <laughs> เป็นไงครับสาวเวียดนามครับ สวยไหม
随便坐。好，先随便坐。来，各位可以看一下哈，如果你等一下坐前面的人，他前面呢会有一个通桥，
ครับ นี่ไกด์นะครับ ไกด์นะครับ ไกด์แนะนำนะครับ
你下来就直接走通桥。如果你走后面的人，坐后面的人，后面会有一个楼梯下来，一样下了飞机以后走到我们的行李转盘就可以了，他就不用爬到楼上再楼下来。
ฟังรู้เรื่องเปล่าครับ พูดภาษาไต้หวันนะครับภาษาจีนนะครับ
哦，所以两边都有哈。等一下到马东机场的时候，你可以看一下。
ครับอีกสักพักหนึ่งก็ลงเครื่องนะครับขึ้นเครื่องนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ เจอกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ หลังจากขึ้นเครื่องแล้วนะครับลงเครื่องนะครับ